เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะพยายามเก็บเงินและวางแผนการเงินดีสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้เงินอยู่ดี เรื่องของการงานช่วงนี้ต้องเหนื่อย และบางทีก็ต้องเคร่งเครียด เพราะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แทบจะไม่ได้พักสมองเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ทะเลาะกันบ้าง เพราะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นต้นเหตุ ส่วนคนโสดยังไม่มีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องความรักเสียทีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้ลาภจากการทำงาน และต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายแลกมา ส่วนลาภแบบฟลุกๆนั้นยังไม่มีเข้ามาเลย เรื่องของการงาน คุณมีแผนการทำงานบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงาน การศึกษาต่อเป็นต้น แต่ยังไม่แน่ใจและยังไม่ได้ตัดสินใจในทันทีทันใด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นแบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุย แต่สถานะจริงๆก็คือโสดสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยังไม่ควรลงทุน หรือรวมหุ้นกับใคร เพราะมีสิทธิ์ที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบได้ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะมีพายุงานโหมกระหน่ำเข้ามาบนโต๊ะทำงานของคุณอย่างต่อเนื่อง แบบชนิดที่คุณไม่ทันได้หายใจหายคอกันเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่จะจับมือช่วยกันสร้างอนาคตไปด้วยกัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่ความรู้สึกของคุณอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนอะไรหนักๆ เพราะยังไม่มีจังหวะการทำกำไรจากการลงทุน เรื่องของการงาน ช่วงนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน เพราะไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหน ทุ่มเทเพียงใด สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็ออกมาเท่าเดิม เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่อยู่ด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า เพราะดูแล้วไม่ค่อยเหมือนคู่รักสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดอยากมีคนมารักแต่สถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากความอุตสาหะหมั่นเพียรล้วนๆ เรื่องของการงานสิ่งใดที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจ สิ่งนั้นก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จก็เกิดขึ้นง่ายมากขึ้นด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ไม่ว่าจะนานเพียงใด แต่ความรู้สึกก็ยังคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดจะมีคนดีเข้ามาใกล้ชิดเพื่อพิชิตใจคุณ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินขอแนะนำให้คุณลดลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้ไปก่อน เรื่องของการงาน หากทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ต้องทำใจ เพราะบางครั้ง บางทีตั้งใจทำงานดีแล้วก็โดนด่า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่หากมีปัญหาที่ค้างคาในใจ ก็ให้รีบแก้ไขและสะสางให้สิ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้คุณจะสามารถหาเงินเข้ามาในกระเป๋าได้มาก แต่ก็มีรายจ่ายมากไม่แพ้กัน เรื่องของการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้ การทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์กำลังจะค่อยๆพัฒนาไปอย่างมั่นคง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก หากลองเปิดใจก็มีโอกาสที่จะได้พบรักแท้มากขึ้น ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ